สวัสดีค่ะ มาเจอกันครัวคุณภีมวันนี้นะคะ ก็ วันนี้อากาศเมื่อเช้าตอนเช้านะคะอุ่นนะคะ แต่พอมาตอนนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะ แบบว่าอุตส่าห์ใส่เสื้อเป็นรูเป็นรูเป็นรูนะคะ ก็วันนี้เมนูง่ายๆนะคะ ตอนแรกจะเอาไก่ไปย่างค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ข้างนอกไม่สู้ ก็เลยจะเอาไก่นะคะ แล้วก็ขิงแล้วก็กระเทียมนะคะ มาทำแกงฮังเลเจ้า แกงฮังเลไก่เนาะไข่กันบอกว่าโอ๊ยพี่พิมพ์เจ้าก็เจ้าบอกเคยกินเนอะแกงฮังเลไก่โน่นนี่นั่นอันอย่างจะได้ ก็ เห็นอะไรเปลี่ยนไปไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสามีก็มาเปลี่ยนอันนี้ ไมโครเวฟ เคเจ้าอย่างป้ากัน เจ้าตอนนี้เขาก็ใส่พริกแกงลงไปเนาะ โอเคนะเจ้า ผัดพริกแกงให้หอมเจ้า ดีโอเข้าไปทำไมห้องนั้น ออกมาเน่ เจ้าต่อไปเขาก็เอาไก่เจ้าลงไปพัดเลยนะเจ้า พริกแกงจะล้นพริกแกงจะล้น ไฟเบาหน่อยนึง พัดไปให้ซุกนะเจ้า กลิ่นมะนาวหอมชื่นใจ อย่างสักน้อยกันเนาะ คือมันมดเนี่ยไหนๆก็จะมดละ โอเคเจ้าป้ากันต่อไปไก่ซุกแล้วเขาก็ใส่น้ำลงไปน้อยหนึ่งเจ้าเออนั่นเพี้ยเห็นนะ อือหือ ใครจะใส่น้ำนักน้ำน้อยก็ได้เนอะแล้วแต่บางคนก็ชอบแบบคลุกคลิกนี่นะ โอเค ใส่แหมน้อยนึงแค่ท่วมก็พอนะคะ เดี๋ยวรอมันเดือดนะจ๊ะ ตอนนี้แกงมันเริ่มเดือดแล้วเนาะทีนี้ก็จะใส่เจ้า น้ำมะขามเปียกจอนหนึ่ง อือหือ เซตค่ะไปเลยคือฮาวตีแต้ขอใส่น้ำตาลนะอย่างก็น้ำตาลปี๊บเนาะแต่ปี๊บแบบนี้น้ำตาลทรายแดงจะยี่ก็ได้ โอเคหวานจังค่ะพี่พีมดิฉันหวานไงคะ มีน้องหลายคนถามว่าสีผมทำสีอะไรตอนที่พี่ไปทำมาครั้งแรกจำได้ไหมคะมันจะออกสีแดงๆนะคะมันจะมีส่วนผสมของ copper อยู่ด้วยนะคะตรงนั้น เสร็จ แล้วก็ มันก็กลายเป็นสีน้ำตาลโค้กอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะมีสีน้ำตาลผสมแดงอะค่ะ แล้วก็ชิมนะคะ ถูกต้องค่ะ ไม่ผิดหลักของแม่หญิงเจ้าเหนือเจ้า ต่อไปเขาก็ใจไฟตีอ่อนๆเนาะในการเคี่ยวมันไปเขาก็ใส่ขิง ค่ะโอ้ใส่แต่ขิงนะคะ แล้วก็ใส่กระเทยลงไปด้วยนะคะ กระเทยหรือกระเทียมนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปนะจ๊ะ เราก็เปิดแก๊สนะ ปิดไปรอบนึงค่ะ
Peeing on the floor for turd.
She excited โอ้ยหินกระเด็น วู้
Oh, get down here over here, you so.
ไฟมันร้อนมากเลยค่ะ เตาใหม่ นะคะ ต่อไปค่ะพี่พิมพ์ก็จะใส่นี่เลยนะคะ จ้ะต่อไปจ้ะเราก็จะปรุงนะคะ ผัดเรื่อยเปื่อยนะคะวันนี้ค่ะ การทำอาหารเราไม่ต้องไป อะไรกับมันมากนะคะสำหรับตัวดิฉันนะคะ ฉันมีความรู้สึกว่า ให้มันไปในแบบของมันที่เราอยากจะเป็น ทานน้ำตาลนะคะนี่เลยค่ะก็ จบ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็ คนนะคะ ง่ายๆค่ะ กระทะใหญ่ก็ยังไม่ได้ไปซื้อมาเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะจ๊ะ ผักต่างๆ ล้างมือก่อนเดี๋ยวเจอกัน
Where's my medicine?
เออเอาซ้าย ทะเลไก่นะเจ้า น่ากินก็อืม ต่อไปกับ ผัดหอยแมลงภู่ผัดชาเอ่ยผัดกะเพราเอ่ยอย่างกับพระเจ้าศูนย์อ่ะศูนย์อานกันไปนี่นะเจ้า เอาเตอะ อ่าน่าทานไหมคะ แมลงภู่ผัดฉ่ากะเพรากระเทยรวมกันรวมมิตร แกงฮังเลไก่เจ้าน่ากินก็เจ้าว่าจะได้เจ้า มาถึงช่วงพีมชวนชิมมากินแกงฮังเลก่อนเนาะเราต้องกินอาหารเหนือบ้านเฮาก่อน นี่ good นางชอบกินหอย เดี๋ยวคิดลึกนะคะ ร้อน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  อืม อร่อยค่ะ Thank you อันนี้ หอยนะคะ หอย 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 อืม มีจักไข่ มีใบมะกิว มีชักไคร้มีใบมะกิวมีแฮม เผ็ดมาก แต่สะใจดี อืม บายค่ะ แล้วค่ะ